สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตวงดินใส่กระถางนะครับ แล้วก็จะลงต้นอ่อนนะครับ ที่ได้เพาะเอาไว้นะครับ ต้นอ่อนก็จะเป็น mini cos นะครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับอิตาลีสีแดงนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น มินิบรอกโคลีนะครับที่เหลืออยู่ไม่กี่ต้นนะครับ 4-5 ต้น ก็จะมาทำการลงนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวผมเองก็เลยตัดสินใจว่าจะมาแนะนำ ดินปลูกนะครับ ที่ดีที่เหมาะสม กับการปลูกผักนะครับให้เพื่อนๆว่าตัวดินตัวนี้ต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง เป็นดิน สำเร็จรูปนะครับ ที่เราจะซื้อมาปลูกนะครับ ก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับว่าดินตัวนี้มันต้องมีวัสดุ อะไรผสมบ้างนะครับ ถึงจะเป็นดินที่ดีนะครับผม ซึ่ง ผมได้ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ มี2ยี่ห้อนะครับที่ผมเจอแล้วถูกใจนะครับผม คือวัสดุนะครับมันมีครบนะครับ เวลาปลูกนะครับ ผักหรือต้นไม้นะครับ ประดับที่ปลูกนะครับ มันก็จะงามเร็วนะครับผม แล้วก็ ไม่ทำให้รากเสียหายไม่เน่าด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูดินก่อนนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้ตัวดินเขานะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมก็ไปซื้อที่ร้านมาอีกทีเหมือนกัน แต่ว่า เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ดูยี่ห้อไปแล้วถ้ามีก็ซื้อมาใช้ได้เลย ตัวนี้เป็น ดินดีพร้อมนะครับ ตาเพชรนะครับ แบบนี้เลยตัวนี้เลย นะครับ เป็นกระสอบใหญ่นะครับ ซึ่งตามปกตินะครับที่ผมเคยซื้อจะเป็นกระสอบเล็กๆนะครับ ประมาณเนี้ย กระสอบประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นกระสอบเล็กนะครับ ก็กระสอบเล็กๆเนี่ยที่เคยซื้อนะครับ จะอยู่ที่กระสอบละ20 บาทนะครับ6กระสอบ100ส่วนตัวนี้นะครับกระสอบละ40 บาทนะครับ แต่ว่าผมลองมานั่งตวงดูแล้วนะครับ เท่ากับกระสอบ ตัวเล็กนะครับ4กระสอบ ถือว่าคุ้มกว่ามากๆนะครับ ตกกระสอบละ10 บาทนะครับผม แล้ววัสดุนะครับที่เขาผสมมาเป็นวัสดุ ครบเลยนะครับ ดินดี นะครับ ประมาณหนึ่งเลยนะครับ อย่างนี้เลยอย่างที่ใส่ในกระถางเลย ตอนนี้ผมลดน้ำไปแล้วนะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ หน่อกล้วยนะครับ ก็ช่วยอีกตัวหนึ่งให้ตัวดินมันสมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เจอดินยี่ห้อนี้นะครับ ถ้าอยากใช้ ดินแบบปรุงสำเร็จนะครับ เอามาทำการปลูกผักปลูกพืชต่างๆของเพื่อนนะครับ แล้วไม่มียี่ห้อนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการซื้อนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเลือกซื้อ1กระสอบก่อนแค่กระสอบเดียวนะครับ แล้วก็แกะตรงนั้นเลย แกะตรงที่ร้านเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมาในการซื้อนะครับผม แกะตรงนั้นแล้วก็ดู ควักดินออกมาดูนะครับ วัสดุ นะครับว่ามีส่วนผสมต่อไปนี้ครบไหมนะครับ 1ที่ต้องมีนะครับ แกบเผาก็จะเป็นสีดำๆดินก็จะเป็นสีดำๆนะครับผมทีนี้ก็เป็นแกบดิบนะครับแกบดิบ เนี่ยนะครับแกบดิบ ก็จะเป็นเนี้ยเม็ดๆนะครับ เนี่ยนะครับเม็ดๆแบบเนี้ย แล้วก็ขุยมะพร้าวก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับละเอียดละเอียดนะครับส่วนมะพร้าวสับหยาบนะครับตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ ตัวดินร่วน ที่ผสมมาในวัสดุ ปลูกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ทั้ง6ชนิดนะครับ มีส่วนผสม6ชนิดนี้ครบเลยนะครับแสดงว่าดินตัวนี้โอเคเลยนะครับน่าปลูกต่อให้เป็นยี่ห้ออื่นก็ตามนะครับผม คือเราเอามาพร้อมปลูกเลยไม่ต้องมาเอาส่วนผสมอื่นๆมาผสมแยกอีกต่างหากนะครับเพราะว่าบางเจ้านะครับไม่ใช่บางเจ้าหลายๆเจ้าเลยเขา ไม่ใส่ส่วนผสมให้ครบจะมีแค่ ดินร่วน แกบเผานะครับแล้วก็ ขุยมะพร้าว อีกตัวหนึ่งก็ปุ๋ยคอกไม่รู้ว่าใส่มาหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมซื้อมา 2-3 ยี่ห้อแล้วที่ผ่านมานะครับ มีอยู่แค่4อย่างนะครับเวลา ผมใส่กระถางแล้วก็รดน้ำตอนแรกนะครับน้ำซึมอยู่ ซึมลงไปโอเคอยู่นะครับแต่ว่าพอรดครั้งที่2น้ำขังอยู่ด้านบนเลยนะครับซึมไปตอนแรกอ่ะมันทำให้ดินยุบลงไปแน่นตัว ขึ้นนะครับพอรดครั้งที่2น้ำขังอยู่ด้านบนเลยใช้เวลานานมากกว่า ฝ่าน้ำจะยุบลงไปหมดนะครับ ทำให้เราเสียเวลาในการรดน้ำด้วยนะครับแล้วดินอ่ะมันแน่น รากของผักของไม้ประดับที่ผมใช้ปลูกอ่ะมันเดินไม่ดีเลยทีนี้ ใช้เวลานานฝ่าจะเจริญเติบโตนะครับมันแกนด้วย บางอย่างที่เป็นผักนะครับมันก็แกน ตัวผมเองก็เลย จะมาแนะนำ นะครับวิธีการเลือกดินให้เพื่อนๆนะครับลองเอาไปปลูกดูใช้ดูนะครับสำหรับดินสำเร็จรูป ถ้ามีไม่ครบนะครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาใช้ปลูกเลยนะครับอยากให้หาส่วนผสมอื่นๆมาเค้ากันก่อน ให้ดินมันโปร่งขึ้น แล้วค่อยทำการปลูกนะครับ มิฉะนั้นนะครับมันจะทำให้เพื่อนๆเสียเวลาในการปลูก ไปเลยนะครับเพราะว่าปลูกไปได้สักระยะหนึ่งเราดูแลเอาใจใส่รดน้ำแล้วทีนี้ผักของเรามันแกนนะครับมันไม่โตมันไม่งาม ก็เป็นสาเหตุเพราะว่าตัวดินมันแน่นเกินไปนะครับมันไม่โปร่งนะครับเหมือนประมาณนี้เหมือนแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการ เลือกดินสำเร็จรูปนะครับในการปลูกผักนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับผมเลือกซื้อด้วยนะครับ ยอมเสีย20 บาทนะครับซื้อ1ถุงแกะตรงนั้นนะครับดีฝ่าเราซื้อมาทีเดียวหลายๆกระสอบนะครับเป็นร้อยนะครับแล้วเอามาแกะที่บ้านกลายเป็นดินที่ไม่ดีเสียเวลาปลูกไปด้วยนะครับผม การปลูกผักครั้งนี้นะครับ ผมเลือกใช้เป็นกระถางขนาดไซส์ 8 นิ้วนะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ขนาด 8 นิ้วนะครับ เนื่องจากว่า มันใช้ปริมาณดินไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะครับ จะช่วยประหยัดงบประมาณด้วยนะครับ การลงทุนด้วย หนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ผมทดลองแล้วนะครับ มันสามารถปลูกผักหนึ่งต้นนะครับ ให้เจริญเติบโต สมบูรณ์นะครับ จนถึงอายุการเก็บเกี่ยวได้ดีเลยนะครับผมเพียงพอนะครับ เพียงพอ เราก็มีการเติมปุ๋ยไปบ้างนะครับ ช่วงระยะเวลา 10 วันครั้งหนึ่ง 7 วันครั้งหนึ่งนะครับ ที่ต้องเติมสารอาหาร ถี่กว่าการปลูกตามแปลงตามพื้นนะครับก็เพราะว่าเขาเป็นกระถางนะครับผมเวลาเรารดน้ำ สารอาหารอ่ะมันก็ไหลออกไปกับน้ำด้วยนะครับ ปุ๋ยก็เช่นกันเวลารดน้ำปุ๋ยก็หมดไวนะครับ ในทุกๆวันนะครับ ก็ให้เติม ถี่หน่อย 7 วันครั้งหนึ่งหรือ10 วันครั้งหนึ่งประมาณนี้ ก็จะช่วยบำรุงให้ผักนะครับ มีความสมบูรณ์ ถึงแม้เราจะปลูกในกระถางนะครับผม ตัวกระถางนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก ทางเว็บ Lazada นะครับผม ยกมัดมาเลยมัดตัวนู้นนะครับ มัดหนึ่งมี50ใบนะครับ ราคา1มัดนะครับ151 บาท มันไปแพงค่าจัดส่งนะครับผมค่าจัดส่งอยู่ที่99 บาทนะครับแต่ว่าพอเอามารวมกันแล้วคำนวณหารต่อใบแล้วนะครับก็ตกใบละ4 บาทถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าผมวิ่งออกไปซื้อเองใกล้ๆบ้านผมนะครับ ก็เป็น ในตัวเมืองจะเป็นไทยวัสดุนะครับ ตัวนี้เขาขายใบละ6 บาท นะครับ ก็ถือว่าในเว็บถูกกว่านะครับ รวมถึงไม่ต้องเสียค่าน้ำมันวิ่งไปด้วยนะครับ รอหน่อย 2-3 วันนะครับเขาก็มาส่ง ก็แนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปดูใน Lazada ได้นะครับ เลือกร้าน ไหนก็ได้นะครับ ที่เพื่อนๆ เหมาะคิดว่า ราคาโอเคนะครับ แล้วก็ดูรีวิว ดูอะไรในการจัดส่งโอเคนะครับ ว่าเร็ว ตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับผม ก็เลือกซื้อ แบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่แนะนำนะครับให้สั่งซื้อทาง Facebook นะครับ ไม่ใช่ว่า Facebook ไม่ดีหรืออะไรนะครับ แต่ว่า มันมีเพจต่างๆที่ไม่น่าไว้ใจเยอะนะครับ ที่แนะนำให้สั่งซื้อใน Lazada หรือ Shopee เว็บพวกนี้เขา มีการ รับประกันในการคืนเงินคืนสินค้านะครับ ภายใน 7 วัน สมมติว่าสินค้ามาแล้วมันแตกมันเสียหายหรือไม่ตรงปกนะครับ เพื่อนๆสามารถทำการคืน กดคืนสินค้าได้เลยนะครับ เลือก ให้เขามารับสินค้าคืนที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปที่ขนส่ง ตาม เคอรี่หรือว่าช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ต้องวิ่งไปถึงตรงนั้นนะครับ กดให้เขามารับที่บ้านก็ได้นะครับ รอให้พนักงานมารับ สินค้าคืนที่บ้านแล้วก็รอเงินเท่านั้นเองนะครับผมรอเงินคืนจากทาง เว็บเขาจะ โอนมาให้ทาง Wallet นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเบิกเงินจากทาง Wallet นะครับ กลับคืนมาได้ ก็ อย่างน้อยๆนะครับ ก็รับประกันว่าเราสามารถคืนสินค้าได้เคลมสินค้าได้ แล้วก็จะได้เงินกลับคืนนะครับผม ส่วนตัวดินนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แล้วก็อยากสั่งซื้อเป็นจำนวนมากๆนะครับ ก็มีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้อง คอมเมนต์มาสอบถามผมนะ สามารถติดต่อได้เลยเบอร์ตามนี้เลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าเขาจะส่งปริมาณไหน ให้เพื่อนๆนะ มีเกณฑ์จำกัดขนาดไหนตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ก็ ให้ดูตามกระสอบแล้วกันนะครับผม ผมเองก็ไปซื้อมาจากร้านค้าปกติมาอีกทีนึงนะครับผม เห็นว่ามัน เป็นดินคุณภาพที่โอเคก็เลยมาทำการแนะนำนะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการรดน้ำนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึง ผมรดไปแล้ว1รอบนะครับ เดี๋ยวจะมาลดรอบที่2นะครับ เนื่องจากว่าจะได้ให้เพื่อนๆดูด้วยว่า เมื่อเราลดน้ำไป1รอบแล้วดินเขาเข้าไปอัดตัวแล้ว เราลดน้ำรอบต่อๆไปนะครับ มันไหลซึมดีแค่ไหนนะครับผม ถ้ามันซึมพรวดเดียวเลยตัวนี้ก็ไม่ดีนะครับ ต้องค่อยๆซึมลงไปนะครับ เพื่อที่ตัวน้ำตัวนี้มันจะได้ ไปเกาะอยู่กับดินทำให้ดินอ่ะมันอุ้มน้ำแล้วก็มีความชื้นนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับรดน้ำรอบที่2นะครับผม ลดไปแล้ว1รอบนะครับ ดินก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองลดรอบที่2กันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู ว่าดิน นะครับน้ำมันลด เร็วประมาณไหนนะครับนี่นะครับสองกระถางก็เริ่มลด หมดไปแล้วนะครับ กระถางต่อไปนะครับ ก็ค่อยๆยุบน้ำค่อยๆยุบลงไปนะครับ เนี่ยนะครับ ถือว่าน้ำนะครับไหลซึม ลงไปในดินด้านล่างได้ดี พอสมควรเลยนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะ ไม่ทำให้รากที่อยู่ด้านบนน่ะมันโดนน้ำขังท่วมนานนะครับ แล้วก็น้ำมันจะซึมลงไป ทำให้ดินด้านล่างนะครับ มันมีความชื้นด้วยนะครับผม เหมาะสม นะครับ แสดงว่าตัวดินน่ะมันโปร่ง พอสมควรนะครับ ไม่ทับกันจนแน่นเกินไป ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการคัด ต้นผักนะครับอ่อนๆนะครับ มาลงกระถาง แล้วก็ทำการเติมดินใส่กระถางที่เหลือนะครับ คัดให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับการปลูกผักในกระถางนะครับผมคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็น กำลังใจให้คลิปของผมด้วยนะครับผม